สวัสดี สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องพังอรทัยนะคะ สวัสดีแม่แม่พี่พี่ๆทุกท่านจ้า วันนี้ก็อ่าได้มาร่วมนะคะ Happy Birthday นะคะ ให้กับคุณพ่อศุภฤกษ์นะคะ วันนี้ท่านก็วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะสำหรับครอบครัวนะคะ น้องบัวนะคะที่อ่า ได้นะคะอ่าแจกของนะคะ เป็นตัวแทนนะคะ แจกของในอ่า งานวันเกิดของคุณพ่อศุภฤกษ์นะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อ่า นี่นะคะ อ่า พี่น้องชาวช้างของเรานะคะ ก็มากันนะคะ ก็มากันเยอะนะคะ อันนี้คือ อ่า ของแจกนะคะแม่ๆค่ะ อันนี้คือของแจกนะคะ ก็จะมีไข่แล้วก็มี อ่า ขนมต่างๆ นานานะคะอ่ะอยากได้อันนี้พอนะ <laughs> นี่นะคะแม่ๆค่ะ
อยากได้อันนี้ ไม่รู้อ่ะ
อ่านะคะ ก็พี่น้องชาวช้างของเราก็
จดชื่อทำไมมา
ก็มารวบรวมอ่าก็มารอนะคะ รอมาร่วมนะคะ นี่นะคะ <laughs> นี่นะคะ นี่นะคะก็ อ่า อันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดคุณพ่อศุภฤกษ์นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ อ่า เดี๋ยวยังไม่ถึงเวลาเนาะแม่แม่ค่ะ ยังไม่ถึงเวลานะคะ ค่ะนะคะ อ่า ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะคะแม่แม่ค่ะ ยังไม่ถึงเวลานะคะ ดูเจ๊ดูเจ๊เรานะคะ ดูเจ๊เจ๊เรานะคะ ยืนงงนะคะ ยืนงง อ่า วันนี้นะคะทำไมคนมาเยอะจังเลย วันนี้เขาไม่งานอะไรเนาะทำไมมายืนตากแดดกันเยอะจังเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อ่า พ่อขวัญแม่ขวัญเรานะคะ ก็มายืนรอนะคะ ฟิงแดดนะคะแม่แม่ค่ะ ฟิงแดดหนาวค่ะหนาว ตอนนี้ก็อ่าจะมีนะคะ พิธีนะคะผูกแขนนะคะ ให้กับคุณพ่อศุภฤกษ์ด้วยนะคะแม่แม่ค่ะ ตอนนี้คุณตาก็คุณตาคุณยายก็นั่งรอเวลานะคะ นั่งรอเวลาเลิกอ่า เลิกดีนะคะแม่แม่ค่ะ ตอนนี้ก็อ่าพี่น้องชาวช้างของเราก็มากันเยอะนะคะ หลายครอบครัวนะคะแม่แม่ค่ะ หลายครอบครัวนะคะ ก็จะมีการแจกยะอ่าแจก อ่าไข่แล้วก็ขนมนะคะ ขนมนี้มีหลายอย่างนะแม่แม่ค่ะ มีหลายอย่างนะคะ แล้วก็มีหญ้าด้วยนะคะเราจะแจกหญ้าให้กับพี่น้องชาวช้างของเราด้วยนะคะ นี่นะคะ พี่น้องชาวช้างของเราก็รอนะคะ รอ อ่า ตอนนี้เข้าร่มไม่ได้กันนะคะแม่แม่ค่ะหนาวค่ะหนาว <laughs> ก็เลยพากันนะคะ ยืนนะคะ ยืนตากแดดกันเนอะนี่แม่แม่ค่ะ ยืนตากแดดนะคะ เข้าร่มไม่ได้นะคะ หนาวนะคะ หนาว อ่า น้องบัว น้องบัว น้องนาโนอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ด้านหลังนะคะ อ่า น้องบัวน้องอ่านาโนนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะแม่แม่ค่ะ ตอนนี้ก็ อ่ายังไม่ถึงนะคะ ยังไม่ถึง เวลาเนาะแม่แม่ค่ะ ยังไม่ถึงเวลานะคะ อ่าเรารอเวลากันก่อนนะคะ เราจะได้นะคะ อ่าร่วมนะคะ Happy Birthday ให้กับคุณพ่อนะคะ ศุภฤกษ์กันเนาะแม่แม่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณพ่อท่านนะคะ ก็อ่าทางครอบครัวน้องบัวบานนะคะ ก็ได้เป็นตัวแทนนะคะ ให้กับคุณพ่อนะคะ ได้มานะคะ แจกของนะคะ ให้กับอ่าพี่น้องชาวช้างของเรานะคะ ตั้งหลายครอบครัวนะคะแม่แม่ค่ะก็ นี่นะคะ ค่ะ
วันเกิดของท่านฉะนั้น
ก็ได้เวลาแล้วเนาะแม่แม่ค่ะสำหรับวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณพ่อศุภฤกษ์นะคะ
พวกเราทั้งหลาย ยินดีปรีดาโมทนาสาธุกับวันเกิดของท่าน
ตอนนี้นะคะก็ได้ เวลาแล้วนะคะ
วันนี้ท่านมีของแจก ของชำรวยของแจกของแถม ให้กับชาวช้าง จะมีรางวัล
พี่น้องพี่น้องชาวช้างของเรานะคะมากันเยอะเลยนะคะ
ทาง จิตใจของเราทุกคนจะได้รับรางวัล
วันนี้ก็ได้มานะคะรับของแจกนะคะ
ของแจกของแถมจากคุณพ่อสุภฤกษ์
จากคุณพ่อศุภฤกษ์นะคะ
พร้อมหรือยังครับทุกคน
พร้อมแล้วค่ะ นี่นะคะ
พร้อมแล้วก็ถือโอกาส อาสาธุเด้อเทพบุตรอยู่เทิงฟ้าเทวดาทั้งสีธรณีอยู่พื้นให้มาคำซอยสู้ เมื่อนี้เป็นฤกษ์งามยามดีของท่านคุณพ่อศุภฤกษ์ อาเทพเฉลิม ในวันเกิดวันนี้ ญาติพี่น้อง ลูกหลานบริวารชาวช้างทุกท่านทุกคน พร้อมเพรียงยินดีปรีดาโมทนาสาธุ มาให้กำลังใจกับคุณพ่อศุภฤกษ์ฉะนั้นขออัญเชิญเทวดาฟ้าดินสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินผู้มีหูทิพย์ผู้มีตาทิพย์ผู้มีปัญญาทิพย์โปรดปรานประทานพร มาเปิดหูเปิดตาเปิดสติเปิดปัญญาเปิดแสงสว่างเปิดหนทางให้ลูกให้หลานให้บริวารลูกหลานทุกคน ได้ทำคุณงามความดีไปผูกคอต่อแขนให้กับคุณพ่อศุภฤกษ์เป็นการเสริมดวงเสริมบารมีต่ออายุ ในวันนี้เป็นโอกาสดีเอ่อแก่ลูกแก่หลานแก่บริวารทั้งหลายพร้อมเพรียงกันมากันหลายท่านเอ่อนับไม่ถ้วนแล้วครับหาที่ยืนที่นั่งไม่มีบริวารช้างมีเท่าไรมากันทั้งหมด ในหมู่บ้านช้าง ฉะนั้นจึงถือโอกาสวันนี้ทำคุณงานความดีเป็นการเสริมดวงเสริมบารมีต่อไปอาทุกท่านทุกคนมาแล้วก็ตั้งอกตั้งใจ ตั้งนะโมพร้อมกันสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา
อิติปิโสภะคะวา
พระอาทิตย์ชัยศรี
พระอาทิตย์ชัยศรี
สวัสดีลาโภ
สวัสดีลาโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
อิติปิโสภะคะวา
อิติปิโสภะคะวา
พระอาทิตย์ชัยศรี
อาทิตย์ชัยศรี
สวัสดีลาโภ
สวัสดีลาโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
อิติปิโสภะคะวา
อิติปิโสภะคะวา
พระอาทิตย์ชัยศรี
พระอาทิตย์ชัยศรี
สวัสดีลาโภ
สวัสดีลาโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
โสชูชะโก
ชูชโย
ทะทาสีสี
ทาสีสี
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียน
เครื่องสักการะบูชา
สักการะบูชา
แก่เทวดาฟ้าดิน
เทวดาฟ้าดิน
สิบหกชั้นฟ้า
สิบหกชั้นฟ้า
สิบห้าชั้นดิน
สิบห้าชั้นดิน
ผู้มีหูทิพย์ตาทิพย์
ผู้มีหูทิพย์ตาทิพย์
โปรดปรานประทานพร
ประทานพร
มารับดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียน
เครื่องสักการะบูชา
สักการะบูชา
ของลูกของหลาน
ลูกของหลาน
บริวารทั้งหลาย
บริวารทั้งหลาย
นำมาถวายแก่ท่าน
นำมาถวายแก่ท่าน
ขอให้ท่านจงรับ
ขอท่านจงรับ
ท่านรับแล้ว
ท่านรับแล้ว
ขอให้ท่านได้โปรดปราน
ท่านได้โปรดปราน
ประทานพร
ประทานพร
เปิดหูเปิดตา
เปิดตา
เปิดสติปัญญา
สติปัญญา
เปิดแสงสว่าง
แสงสว่าง
เปิดหนทาง
หนทาง
ให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลาน
บริวารทั้งหลาย
บริวารทั้งหลาย
ทำคุณงามความดี
ความดี
มาเสริมดวง
มาเสริมดวง
เสริมบารมี
บารมี
เรียกขวัญ
เรียกขวัญ
คุณพ่อสุภฤกษ์
คุณพ่อสุภฤกษ์
เทพเฉลิม
เทพเฉลิม
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ขอให้มีความสุขความเจริญ
คำว่าทุกข์ว่ายาก
คำว่าทุกข์ว่ายาก
ย่าได้พบได้เห็น
ย่าได้พบได้เห็น
เห็นแต่บ่อเงินบ่อทอง
เห็นแต่บ่อเงินบ่อทอง
เงินก็ไหลนอง
เงินจะไหลนอง
ทองก็ไหลมา
ทองก็ไหลมา
ความสุขความเจริญก็ไหลมา
ความสุขความเจริญก็ไหล มา
ยศถาบรรดาศักดิ์
ยศถาบรรดาศักดิ์
ลาภยศสรรเสริญ
ญาติรูปสรรเสริญ
มนุษย์สมบัติ
มนุษย์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
นิพพานสมบัติ
นิพพานสมบัติ
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
ทรัพย์สินสลิงคาร
ทรัพย์สินสลิงคาร
ลูกหลานอยากได้อยากดี
ลูกหลานอยากได้อยากดี
อยากมั่งอยากมี
อยากมั่งอยากมี
อยากเป็นเศรษฐ
อยากีเป็นเศรษฐี
มหาเศรษฐ
มีหาเศรษฐี
ขอไหลมาเทมา
ขอไหลมาเทมา
ทั้งสี่ทิศและแปดทิศ
ทั้งสี่ทิศและแปดทิศ
เต็มบ้านเต็มเรือน
เต็มบ้านเต็มเรือน
เต็มเหล้าเต็มฉาง
เต็มเหล้าเต็มฉาง
เต็มกระเป๋า
กระเป๋า
กินไม่ไหวใช้ไม่หมด
กินไม่ไหวใช้ไม่หมด
เต็มบ้านเต็มเรือน
เต็มบ้านเต็มเรือน
เอิงเติงเอิงเติง
องเติงองเติง
เอิงเติงเอิงเติง
องเติงองเติง
อาริโยอาริโย
อริโยอริโย
อาริโยอาริโย
อริโยอริโย
นะโมตะโพ
นะโมตะโพ
ยาจาทะ
ยาตาทะ
อุมะกงเกีย
อุมะกงเจีย
มหากงเกีย
มหากงเจีย
อริยเกียสวาหะ
เจียเจียสวาหะ
นาคะเนวัง
นาคะเนวัง
มนุษสานัง
มนุสานัง
สหยังปิโย
จันติโย
เทวา สิหราชา
สิหราชา
เอหิจิตัง
เอหิจิตัง
ปิยังมามะ
ยังมา
พุทธังโฮม ธัมมังโฮม สังฆังล้อม
สังโล
อันตรายา
อันตรายา
วินาศสันติ
วินาศสันติ
กเตสิกเตสิ
กเตสิกเตสิ
อินตรณา
อินปรณา
กเตสิ อหังปิตังทุเทวดาทุกองค์ทุกรูปทุกนามเปิดหูเปิดตาเปิดสติปัญญาให้ลูกให้หลานให้บริวารแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนอยู่ในเมืองไทยก็ดีต่างประเทศก็ดีได้ยินได้ฟังแล้วขอมาโมทนาสาธุยินดีกับผู้ขาดทั้งหลายคนจมอยากได้ยังจะได้คุณบุญมาเด้
ตอนนี้ก็ จะนะคะ อ่า
อคนสุขเริกอ่ะทุกท่านทุกคนนะเชิญ
ผูกแขนนะคะเรียกขวัญให้กับคุณพ่อสุภฤกษ์นะคะ
อ่าทุกคนตกแขนเลยคน อ่าอ่านี่ไปก็โยนี่เอาเชิญทุกคนทุกท่านเอา
อืมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปนะคะร่วมผูกแขนให้กับคุณพ่อสุภฤกษ์นะคะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะก็วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะ อ่าไปผูกแขนนะคะขอให้ครอบครัวนะคะ อ่าแล้วก็คุณพ่อสุภฤกษ์นะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ
วันนี้ก็คุณพ่อศุกฤกษ์นะคะแจกอาหารนะคะ ให้
ค่ะ